เออเออแบคทีเรียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันยืนมองอยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึง
มันไล่มาวิ่งวิ่งวิ่งปุ่นวิ่งมาปุ่นวิ่งมาโอ้ย shit what the fuck is that เฮ้ยไฟเขียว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 ไอ้เหี้ยไฟแดงไฟเขียวไอ้เหี้ย
เขียวเฮ้ย
ไฟแดงไฟเขียว
ไอ้เหี้ยไฟแดงไฟเขียวไฟเหลืองอะ ไม่หยุดมึงไม่ชะลอเลยเหรอ
ไม่มี ไม่จะรอจะแป้ง
เฮ้ยเดี๋ยวสีแดง เฮ้ย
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 ถอยมาถอยมาสิ
เฮ้ยทางไหน
มันอยู่ข้างหน้านู่นมันอยู่ข้าง
ทางไหน
ข้างหน้าข้างหน้า
หน้านู่นไอ้ทางทางที่กูมองอยู่อะ เดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ใกล้กูไอ้เหี้ย
โอ้ย
ใกล้
อยู่ข้างใน
เหี้ย
กู
What?
โอ้ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ไม่สมัยเลอร์เฟส
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้
อ๋อสไปเลอร์สวัสดี
ตัวเหี้ยอะไรแมงกะพรุน
มันเหมือนปลาดาวไอ้เหี้ย
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
จะบอกว่าสปิริตกูสุดสัตว์เมื่อกี้กูเปิดวาล์วพอพอกับแม่งเดินผ่าน
ไอ้เหี้ยมึงเก่งมากมึงเก่งมากเอาไปเลย
ไอ้เหี้ยกูหลง
จะอ้าว
ไอ้เหี้ยมันตามกู
มัน มันไม่ได้ตามกูอะแล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
ตามกู
ไอ้ทางนี้ทางออกเลย
เย้ยเหี้ยสไปเลอร์
เอาไอ้เหี้ยอ่าฮะอ่าฮะกูดู
เฮ้ย
กูยืนมองอยู่เว้ย
เฮ้ยทางตัน
ตังตันอ่า
เฮ้ยไม่ตันไม่ตันไม่ตันไปได้
อ่าอ่า
กูคือกูยืนมองอยู่เว้ยแล้วแบบ กูยืนมองอยู่เว้ยคือแบบมันไม่ไล่กูเลยเว้ย
ว้
มันไล่
มันไม่ไล่
า
กูแทน
กูเหมือนกัน
แดกมาแล้วหนึ่งคนนะครับเรามีเอ่อ casualties มาแล้วหนึ่งนะครับผม
มันเหมือนฟันเลยอ่ะ แต่พวกหินห้องหินห้องหินย้อย
หิ
หินงอก
หิห้องหิห้อง
หีห้อยหีหอย
หิห้อง
เออ
หีห้อยหีหอย
หินงอกหินน้อย
โอเคกูได้ highlight stream กูแล้วกูได้ละกูได้ละ
หิหิห้องไอ้สัตว์
หีห้อยหีหอย ครับคอนเทนต์สิ
โอ้ยหน้ากูมืดแล้วไอ้เหี้ย อ้าวพลอย
อ้าวไม่ละได้ได้
มาขอ มาขอมาขอแตะมึงไม่ได้ขอแตะกู
ไม่อยากรู้อ่ะอ้าว
เอ้า อ้าว
อ้าว
อ้าวเรียบร้อยกูว่าแล้ว doppelganger ไอ้เหี้ย
คอนเทนต์สิ
อ้าวพลอยมาขอ
ไม่ละได้ได้
มาขอมาขอแตะมึงไม่ได้ขอแตะกู
ไม่อยากรู้อ่ะอ้าว
เอ้า อ้าว อ้าวเรียบร้อยกูว่าแล้ว doppelganger ไอ้เหี้ย
เขาเต้นสิ กูยืนมองเพราะกูอยากรู้ว่ามันจะทำอะไรเว้ยแล้วใช่ฆ่ากู
แม่งไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว doppelganger แม่งสัมผัสปุ๊บกลายเป็นมึงแล้วฆ่ามึงเพื่อยิงเพื่อชิงตัวตนมึงเนี่ยมันเดินอยู่หน้ากู
จริงป่ะ
จริง
จริงเป็นกูเหรอ
เออมันกลายเป็นมึงแล้วเนี่ย
เออ